คลิปต่อครับ จะถ่ายไปเรื่อยๆทางเดินกลับ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ก็ กดติดตาม กดไลค์ กดระฆังให้ด้วยครับ โอกาส ก็คงหายาก ไม่มีอีกแล้ว มาเที่ยว ได้ครบทุกรสชาติแดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหมอกลอยต่ำฝนตกใส่ ตอนนี้เวลา 4 โมง ฝนตกใส่ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่ ผาหมุดอีกทีหนึ่ง จะให้ดูว่า มันขนาดไหน ก็จะถ่ายไปจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับ เพราะว่าสัญญาณเตือนมาแล้วว่า แบตเตอรี่ผมจะหมด กับการเที่ยว ก็ไม่ถึงขั้นโหดมาก ท้าทาย ก็ คนมีเพื่อนมาก็ ขอให้เที่ยวสนุก ผมมาเสพธรรมชาติ ผมไปมาคนเดียว ก็สนุกของผมในส่วนที่ผมสนุก ส่วนว่า จะเหงาหรือไม่เหงาน่ากลัวหรือไม่น่ากลัว ผมก็คงบอกว่าไม่ เพราะว่าที่ท่องเที่ยวอย่างนี้ สมัยนี้ ไม่ขาดผู้คน เป็นเพื่อนร่วมทางที่จะเดิน คนมาเป้าหมายเดียวกัน มันก็ ไปเดินไปเที่ยวด้วยกันได้ เพียงแค่ เราเขาไม่คิด ร้ายหรือคิดไม่ดีใส่กัน เราก็ไปอย่างกลุ่มเมื่อกี้ และถ้าเราจะแชร์เดินตาม เขาไปก็คือได้เพื่อนใหม่เยอะแยะ ถ้าจะไป แต่มันช้าผมคงไม่ไป นี่เจอฝนของจริงแล้วครับ ที่ขากลับ ต้องขับน้ำลุยกระโดดลงไป ตอนขึ้นมาผมไม่รู้ ว่าจะ ขนาดไหน อุ๊ย แต่ของผมรถใหญ่ผม ก็หวังว่าผมจะผ่าไปได้ เนี่ยก็มีเหตุเกิดตามข้างทางตลอด ที่เขาไปหากัน ก็พยายาม เดินตามขอบ เพราะตอนนี้ ถนนลื่น ไงผมก็ มาแซง กลุ่มสุดท้าย ที่เดินก็ให้ใจป้าเขาก็คงเดินไม่ไหว ก็มี ญาติหรือลูกหลานก็ค่อยพยุงช่วยกันไป สองคน ที่อย่างนี้ ถ้าใครมา ด้วยกันก็ ต้องช่วยกันไปเขาล็อกเข้ามากก็เสื้อกันฝนมาแต่ผมไม่มาแต่ผมมีร่มมา
เดี๋ยวมันจะเป็นรถแบบไอ้รถซาฟารีอ่ะที่ว่าเป็นรถเหมือนกับรถกอล์ฟอ่ะ
ไป
น่าจะไซงามตรงนั้นที่ผมเคยไป
ป้า ผมเดินก่อนนะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
มีไอ้ช้าดิมีคนหิ้วซ้ายขวา ผมไม่มีคนหิ้ว คลิปนี้จะปล่อยไหลไปเรื่อยๆจนกว่า แบตจะหมดนะครับเพราะว่า หมดแล้วก็หมดเลยคลิปก็คงจะยังอยู่ เดี๋ยวผมไปชาร์จเอาใหม่ ก็ ถ่ายไปถ่ายมาจนคลิปหมด ตรงทางเดินจริงมันลื่นเดี๋ยวผมจะเดินตามขอบ นี่เจอฝน แล้วก็หยุดอีกแล้ว คุณฝน ที่จะตามมา ตอนนี้ก็คือ เมฆลอยต่ำ ล่มหุบยังไงแล้ว หุบล่ม เดิน ทีนี้ไม่มีละ ฝนลอยไปแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือ มวลเมฆที่ลอยเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่ผาหมุดอีกทีหนึ่ง จะได้ดูความสวยงามของ <laughs> ก็จะขอแสง
แล้วพี่เขาเรียกมาตรงนี้
เสียดายฝนไม่น่าตกก่อนเลยตรงนี้ดกกว่าเพื่อนจริงๆเนี่ย
ไปโน่นอีกเขาว่าจะสวยกว่าอีก
ถึงมีครับ เพราะเมื่อก่อนเคยมามีไกล <laughs> ผมก็ เดินแซงกลับมานักท่องเที่ยวที่สุดท้าย เขามาเป็นกลุ่มนี้ด้วยกัน ก็ต้องรอกันครับ มีทั้งผู้หญิง คนแก่ก็ค่อยๆ พยุงกันไป เมื่อกี้ผมก็ลืมอยู่อย่างหนึ่งว่าพี่ครับ พี่เดินตามขอบมันไม่ลื่น เมื่อกี้ผมลืมบอกเขาให้เดินตามขอบครับ พอเลยมาแล้ว ค่อยนึกได้ เพราะเดินกลางมันลื่น มันก็เหมือนตะไคร่น้ำอยู่แล้ว โอเคนะครับขอจบคลิปแค่นี้